ใครสังเกตหน้าพี่น้ำนุ่นบ้างหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่คะ
หน้านี่ไปหมดเลยนะ
นี่ไง มีอีกหนึ่งแชมป์มานั่งข้างพี่น้องนุ่น
โอ้
นั <laughs> ททิว
ย นี่พี่นัททิวเดี๋ยวเขามาอีกทีวันอังคารอันนี้เป็นว่าน้องใหม่ก่อน
อีกเซตหนึ่ง ยังไงต่อดีคะน้องกล้วย
ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราจะมีการสัมภาษณ์แต่ว่าไม่ใช่การสัมภาษณ์ธรรมดาเป็นการว่าเปิดแผ่นป้าย
อ๋อเหรอมีแผ่นป้าย
อ่า
มีทั้งหมด 7แผ่นป้าย
ด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะจะให้มาแบบว่าพูดคุยกันถึงเรื่องโปรเจกต์พิเศษของเขานั่นเองนะคะเดี๋ยวกล้วยว่าเดี๋ยวเราเอาแผ่นป้ายมาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ
แผ่นป้ายอยู่ด้านนี้เดี๋ยวพี่น้ำนุ่นประจำการให้
อยู่นี่ใช่ไหม คือเราต้องทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มางั้นเดี๋ยวเริ่มจากคนแรกเลยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เป็นพริตตี้แผ่นป้าย
ถ้าได้นะ
ทำบ่อยสนามมวยราชดำเนิน
โอ้ย
พูด
ไกลไปไหม
ก็เชื่อนะคะอ่ะเดี๋ยวก็ว่าคนแรกเนี่ย
เป็นกระสอบทรายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องบอกอะไรนะคะพี่ฟังไม่ค่อยถนัดอะไรกระสอบทรายนะคะ
เดี๋ยว
อ๋อเปล่าบอกว่าเป็นกระสอบทราย
อ๋อ
อยากถูกทำร้าย
อย่ากัดฟัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดป้ายนะคะยืนเป็นสวยๆอยู่ตรงนั้นก่อนขอย้ำ
มา ได้ค่ะ
SMS อีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
กุมภาพันธ์นี้นะคะคุณอยากบอกรักนักล่าฝันแบบไหนยังไงนะคะให้บอกมาเลยค่ะเอา3คำแบบโดนๆค่ะส่งมาที่ 4764800 นะคะอย่าลืมพิมพ์ทีและตามด้วยข้อความหรือจะเข้าไปในแฟนเพจ AF Gang ของเราก็ได้ค่ะอ่ะช่วงนี้มาถึงแล้วเราจะเริ่มสัมภาษณ์กันแล้วค่ะขอเริ่มคนแรกที่
มา
ต้
เย้
น
เน่
เป็นคนแรกที่เลือกป้ายเดี๋ยวให้เลือกเลยว่าเอาเบอร์ไหน
ครับ
อย่าเลือกพี่นะคะ
เอาให้เลือกเบอร์
พี่เบอร์อะไรอ่ะ
ต้นบอกว่าผมจะเลือกทิ้ง
เบอร์ 1แล้วกันครับ
เบอร์หนึ่งอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เบอร์หนึ่งแล้ว เบอร์หนึ่ง ไม่เรานี่คืออะไร
อันนี้เหรอเป็นรูป
อ๋ อเกมอื่นนะคะเบอร์หนึ่งได้แก่เฟฟเน
พยาวโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใช้อยู่ตอนนี้
่ อ๋อ
ของต้นเป็นยังไงบ้าง
ครับก็โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ต้นใช้อยู่ตอนนี้
ซิม ซิมซิมิ
เดี๋ยว
<laughs> อย่าสิลูก
อยากรู้เหมือนกันเคยพิมพ์ไหมซิมซิมิต้นเอฟเราขึ้นมาว่าอะไร
โอ้ใช้บ่อยมาก
เป็นไงคะ
เตะเวอร์
ว้าว
หล่ออะไรอย่างงี้ร้องเพลงเพราะ
ไอ้กุ๊กไก่
ดีจังเลยทำไมมีแต่ดีๆลองพิมพ์น้ำนุ่นสิสะโพกสลาตัน
โอ้โหสลับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณคนที่ไป
ใครไปเสี่ยม
เคยเห็นเคยเห็น
เสียมซิมซิมิมากนะครับที่
ค่ะ
input สิ่งดีๆลงไป
น่าอ่ะแล้วเรา social network ของเราตอนนี้เราใช้อะไรอยู่
เป็นยังไงบ้าง
ที่ใช้ตอนนี้ก็มี
บ้างคะ
Twitter แล้วก็มีพวก
ค่ะ
Instagram อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น Twitter ก็คือเราก็จะเหมือนแบบทวิตบอกคิวงานแฟนคลับบ้างหรือมันก็ใช้พูดคุยบ้างแล้วเหมือนกับบางทีก็แบบว่าเอออยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน
อืม
Instagram เราก็จะใช้บ่อยคือจะเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็อัพลง Instagram อะไรอย่างงี้แล้วเขาจะบอกอุ้ยถ่ายรูปสวยรูปนี้กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อย่างนั้นไปนะ
ม
ใช่
แล้วใครที่แบบว่าเจอเรื่องประทับใจในโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้างหรือเปล่า
มีไหมมีไหม
เรื่องประทับใจนะก็มีเยอะเลยครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นทวิตเตอร์ไงครับคืออย่างเรื่องประทับใจคือเหมือนทวิตเตอร์มันใช้ได้หลายแง่ถ้าเราจะเลือกใช้ครับอย่างเช่นแบบเคยเห็นคนที่
ลืมบอก
ต้องการเลือดนะครับ คือสมมุติแบบพิมพ์ลงไปในทวิตเตอร์แล้วแบบสมมติยิ่ง add มาหาคนที่แบบมีชื่อเสียงนิดนึงแล้วแบบถ้าสมมติคนที่เล่นอ่ะ
ค่ะ
แบบช่วยครับ คือมันสามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยจากการแบบบริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิผมเห็นพี่ปอผมเห็นพี่ปอ ผมเห็นพี่ปอครับ เห็นพี่ปอในอินสตาแกรมครับ
เห็น อ๋อยังไงยังไง
เวลาพี่ปอไปฟิตเนสเนี่ย มักจะเจอดาราตลอด
อ่ะ
อ๋อ
พี่ปอจะเก็บทุกช็อตกับดารามาลงอินสตาแกรมผมก็นั่งดูเจอคนนู้นคนนี้ทุกวันเลย
อ๋อ
เออแล้วก็เป็นอินสตาแกรมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
นี่ ใช่ใช่
ชอบถ่ายรูปเหมือนกัน
ก็ใช่ครับมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็แบบคืออย่างทวิตเตอร์เห็นแค่แบบตัวหนังสือแต่อินสตาแกรมเห็นหน้าเราด้วยอะไรเงี้ย
เห็นหน้าหล่อๆของปอแล้วก็แบบเหล่าบรรดาเซเลบทั้งหลาย
บางคนอาจจะยังไม่เห็นกลัว ตกใจ
อะไรอย่างนั้นนะ อันนี้กรุ๊ปเลือดอะไรคะเผื่อว่าจะบริจาคให้กล้วยได้บ้าง
ค่ะ
ถามส่วนตัวถามส่วนตัว
เดี๋ยวเรา
ตอบไม่ถูกเลย
หลังไมค์แล้วกัน
แฟนคลับปอเตรียมขึ้นมาชกหน้ากันนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ social network จริงๆ น้องๆทั้ง5คนก็เล่น social network กันหมดเลยนะใช่ทุกคนเลย
ใช่ใช่ นะคะก็นี่ก็ทวิตเตอร์ก็มีกันทุกคนเลยอะไรอย่างนี้
ใช
ครับผม
เดี๋ยวบอกหน่อยว่าทวิตเตอร์แต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรบ้างนะ
่
อ่า
เริ่มจาก
ครับ
อ่ะ
ต้น
ของต้นนะครับ T9ONAF8 ครับ
ก้าวนี่ก็มาจาก V9
ใช่ แล้วก็ชื่อใน Instagram ก็ชื่อเดียวกันเลย
ค่ะ
หาง่ายหาง่าย
ง่ายมาก
ค่ะ
ของเจมก็
เจมส์
JAMESUPAVIT ครับ
เป็น
เจมส์สุภวิทย์ครับ
อ่านว่าอ๋อ
อ๋อเจมส์สุภเวชเยี่ยมย
ใช่ครับ
That's right.
ก็
Okay.
อะไรนะฮะ
That's right.
That's right.
Yes,
<laughs>
okay, ก็
Please mind the gap between train and platform.
ไม่ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
รถไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับ Instagram ก็ใช้อันเดียวกันเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคะ add ได้
ของผมปอ AF7 ครับผม PORF7 อันนี้
หาง่ายมาก
Twitter แล้วก็ Instagram เป็นปออันนบครับดูเป็นเซเลบนิดนึง
ปออันน
PORUNNOP ครับผม
นะ
เซเลบหรือขี้เล็บ
เล่นเองนะ
น้องน้องน้องเก่งเล่นเองแล้วก็ตบเองเลยอ่ะ Kacha ค่ะ
ของ Kacha Twitter ชื่อว่า Kacha_F8 ครับ
ง่ายเหมือนกัน
ง่ายเหมือนกัน
ใช่ ส่วน Instagram ชื่อ
คชาโรแบท
คชา_robat
เดี๋ยวใครเป็นเจ้าของเนี่ยจำชื่อไม่ได้ นะ
ชา _robert
โรแบท
ครับ
ค่ะอ่ะสุดท้ายของเรา
ครับผมของเต๋าก็
ว้ายดีมากเลยค่ะ
ยัง
เอายังนะคะ
ออกหน้าออกตานะ
เต๋าก็ เต๋าเพียงพอครับ
ค่ะ
เต๋าเพียงพอ
TAOPHIANGPHOR ครับ
เฮ้ยสะกดถูกอ่ะ
อ่ะ
ถูกดิเอ้านามสกุลตัวเอง
เต๋าเพียงพอ
ขัดกันเองแล้ว
กล้วยพอเพียงไหมคะ
อุ้ยก็อยากเหมือนกันนะ
ได้
เพียงพอด้วยก็ได้นะ
นะคะเรื่องของ social network ผ่านไปแล้ว
มาเป็นคนต่อไปเลยดีกว่าให้เลือกแผ่นป้ายเจมส์
น้องแจม
สำหรับผมนะครับ
เอาแผ่นป้าย เลือกทางด้านพริตตี้นู่นเลยค่ะ
คนหน้าตาดีอย่างผมเนี่ย
โอ้ย
ผมเล็งไว้ว่าต้องเป็นเบอร์5แน่นอนครับ
นะ เบอร์5นะคะ ได้แก่คำถามนี้เลย
โซเชียลเน็ตเวิร์กในความคิดของคุณเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมเนี่ยนะครับ
โอ้
ทำไมดูหล่ออย่างเงี้ยเหมือนตอนประกวด
หยุดเริ่มประโยคได้สำหรับผมได้ไหม
ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กที่วัยรุ่นอยู่นะครับ ยังไม่แก่เหมือนพี่ๆเขา
โอ้ย มึงโดนทำลาย
เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคะคือตอนแรกเราจะไม่รู้เลยว่าเต่าแก่ จนกระทั่งเหตุการณ์ที่เต่าลุกไปตีเจมส์รู้เลยว่าใครแก่สุด
นั่นน่ะสินะ
เคยเล่นกันไหมครับ ไฮไฟ
เก่าไป
ไม่รู้จัก
หรือเปล่า
เล่น MySpace
เมื่อ
เฮ้ย MySpace พี่เคยเล่น MySpace พี่เคยเล่น
MSN ด้วยซ้
นี่ ICQOO
ไอ้ที่พูดนี่คือพี่เล่นเองใช่ไหม
เพิร์ดเลยไหม
พระเจ้าแปดห้องเด็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อะยังไงต่อ
เมื่อก่อนนี้ตอนม.2 ม.3เนี่ยเราก็จะนั่งทั้งวันเพื่อตกแต่งหน้าโปรไฟล์ของเรา ให้มี ผีเสื้อบินไปบินมา มีนาฬิกาเคยกันไหมนะขำๆมาเคยเล่นกันไหม
เป็นตัว cursor ใช่ไหม
พิมพ์ดีดอยู่เลยพิมพ์
ไม่ที่ถามว่าอยู่บอกโอ้ยยังน้องเจมยังดีนะเล่นทั้งวันพี่อะทำทั้งคืนเลย ใช่ก็เป็นพวกนี้แหละครับก็มีไฮไฟมีทวิตเตอร์อะไรก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆก็จนเดี๋ยวนี้ก็มีเล่น Facebook มีทวิตเตอร์เยอะแยะก็ผมคิดว่ามันก็เป็น สื่อกลางที่เราทำให้เราแบบติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้ด้วยกับเพื่อนๆเรา
ยิ่งตอนนี้เนาะ My Life ของเรา โอ้โห แค่อัพ My Life เข้าทุกอย่างอ่ะ
Absolute เลย
ใช่นะ อันนี้คือในความคิดของเจมส์คนอื่นล่ะคะ คิดเห็นยังไงบ้างสำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เฮ้ย
เห็นยังไง
อย่าเพิ่งหลับค่ะ เออ
ก็สะดวกดีครับ โดยเฉพาะ My Life ซึ่ง Kacha ใช้อยู่ เพราะว่าแค่พิมพ์ครั้งเดียวโผล่ทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter
ใช่เมื่อเช้าเห็นแล้ว เห็นพิมพ์ว่าอะไรตื่นแล้วตื่นแล้ว
Good morning
อ๋อ Good morning
ยาวพี่ต้องมีความเป็นอินเตอร์หน่อย
เออ Good morning ก็ตื่นแล้วนี่คนละคำหมด
ไม่เป็นไร
เอออ่ะ อันนี้ก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์กในความคิดของน้องๆ คนต่อไปดีกว่าค่ะน้องกล้วย
คนต่อไปก็ขอเลือกต่อเลย พี่ Tao ค่ะ ทำไมดู
เลือกมาไหนดีคะ
ของนี้ด้วย
จากไปสวรรค์ชั้น 7นะครับ
ไปเลย ได้นะ
เบอร์ 7
เบอร์ 7นั่นก็คือนี่
Absolute
คืออะไร เออ ใช่ เมื่อกี้เราได้ยินน้องๆพูดแล้วว่า Absolute AF แล้วสรุปแล้วมันคืออะไรคะ
มันก็คือแอปพลิเคชันตัวใหม่นั่นเองนะครับผมก็ซึ่งทางพวกเรา AF เนี่ยครับก็มีคุยกับพี่นัทศักดาธรนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้แบบแฟนๆติดตามเราได้ทุกช่องทางอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพี่นัทก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแอปพลิเคชันเพราะคนก็ใช้แอปพลิเคชันเยอะอะไร
ใช่ใช่ใช่
ในสมาร์ทโฟนในอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบลองปรึกษากันดูแล้วก็ได้ตัวนี้ออกมา ส่วนคำว่า Absolute นี่ ต้องถามคนนี้ครับ
อ๋อความหมายมันใช่ไหม
ต้น
พี่ต้นจะรู้จักดี
เอาเดี๋ยวเราต้องถามพี่ต้น What does it mean absolute?
Absolute means เอาภาษาไทยก่อนแล้วกัน จะได้รู้เรื่องนะครับก็คือจริงๆแล้วเรา ต้องการจะหาคำที่มันแบบว่าสอดคล้องกับคำว่าแอปพลิเคชัน แล้วก็ต้องการที่จะให้มันดูแบบว่าดู complete ดูแบบครบวงจรแล้วเราก็เลยได้คำว่า absolute มา ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามารวมกับคำว่า application ก็เลยกลายเป็น absolute AF
อ๋อแล้วแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
แอลกอฮอล์ไม่รู้จัก
อันนี้เป็น absolute AF แต่
ใช่
absolute ที่เป็นขวดๆนั่นเดี๋ยวโดนปรับ
คืออะไรเหรอครับพี่คืออะไรเหรอ
อย่าเพิ่งเอาไปไว้
ไม่รู้จักเหมือนกันอ๋อที่มันขวดใหญ่
ที่มัน
ขวดใหญ่ด้วยเหรอ
ขวดใหญ่890เหมือนได้ปะ
จำราคาได้ด้วย
ราคาได้ด้วย
นี่เฮ้ยเพื่อน
รายการนี้เด็กๆดูเยอะ
ใช่
รายการเยาวชนนะคะอย่าเอาทุกอย่าง
ใช่ เราก็เลยได้คำว่า absolute AF ออกมาก็คือคำว่าเป็น absolute กับคำว่า application มารวมกันเลยกลายเป็น absolute
คือมัน สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในตัว
ใช่ มัน complete มากทุกด้าน
เก่งมากนะคะคืออันนี้คือช่วยกันคิดทั้งหมดเลยใช่ไหมพวกแบบว่าแอปพวกนี้อะไรแบบนี้
ครับ
ดีจังเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุยกันแบบหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอะไรที่แบบว่าต้องจัดหนักอีกเหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้ไปพักเบรกแป๊บนึงค่ะ